เก็บสาลีนี้ไว้ซะ ซาชินลูกฉันซื้อไว้ให้แกเพื่อไปงานแต่งของเขา เขาซื้อสารีนี้ไว้โดยไม่บอกเรา เพื่อที่จะให้แม่เขาน้องสาวเขาเมียเขาและพี่สะใภ้ที่เขารัก เขารักแกมาก เขาบ้ามากนะว่าไหม เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่เขาซื้อสารีให้จะเป็นคนที่ฆ่าเขาได้นะเขาไม่รู้เลยจริงๆ รู้ไหมว่าทำไมฉันเอาสารีนี้มาให้ เพื่อที่จะได้มาดูแววตาไร้ยางอายของเธอ อย่างน้อยก็สำนึกในสิ่งที่ทำลงไปหน่อยเธอจะได้รู้ตัวว่าทำผิดลงไป เขาไม่ได้เกลียดใครเลยแม้แต่เธอก็ตาม ฉันอยากจะเอามันไปเผาไฟด้วยซ้ำ ฉันเห็นว่ามันเป็นความต้องการของโลกฉันหรอกนะ ฉันมาบ้านของเธอเพื่อจะเอามาให้กับเธอ อย่างน้อยวิญญาณเขาจะได้สงบลงถ้าฉันเอานี่มาให้ อาชนาฉันเกลียดเธอมาก แต่ฉันรักลูกชายฉันมากกว่าฉันถึงมาที่นี่เพื่อเอาสารีมาให้เธอเก็บมันไว้ เก็บมันเอาไว้เอาไว้เตือนสติว่าเธอทำอะไรลงไป เก็บมันไว้เก็บมันไว้เตือนใจเธอว่าเธอทำอะไรกับครอบครัวเรา อาชู จะไปไหนนะ แม่ วันนี้เป็นวันปล่อยเถ้ากระดูกของซาชิน หนูจะไปที่นั่น แต่ว่าไม่แม่ อย่าห้ามหนูค่ะวันนี้ ได้โปรด
พ่อ แม่อยู่ไหน
อืม
แม่ แม่ เดี๋ยวผมมานะ
หยุดนะ พาชราวนีไปด้วยไปงานปล่อยเถ้ากระดูก วิญญาณของเขาจะได้สู่สุคติ
ครับ
ไปซะเถอะ
เดี๋ยวก่อนชราวนี อาชนาจะจะมางานนี้มาปล่อยเถ้ากระดูกด้วย มานี่ชลาวนี ไปกันเถอะ
แม่ห่วงมากว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่นั่น แม่เลยไม่ให้แกไป แต่แกก็ยังจะไป และแม่มั่นใจว่าสวิตาคงจะพูดอะไรร้ายๆกับแกแน่เออ
แม่ ฟังหนูนะคะ แม่สามีหนู เขาไม่ได้ไปที่นั่นค่ะ หนูพยายามชดใช้ความผิดแทนพี่มันจูในฐานะพี่สะใภ้มากที่สุดแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้
แล้วจะให้ฉันเข้าไปยุ่งกับบ้านนั้นทำไมล่ะ ฉันทำอะไรผิด ฉันทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอฮะ ฉันเป็นแพะรับบาปสำหรับทุกคนที่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่อาชูทำไมต้องรื้อฟื้นด้วยเหรอฮะ แม่อธิบายหน่อยสิว่าผมจะต้องทนเห็นมันจูทะเลาะกับคนพวกนี้อีกนานแค่ไหน
แม่ หนูรู้ว่าพี่โกรธหนู แต่หนูไม่มีทางที่จะให้อภัยพี่มันจุชาอย่างแน่นอน ครอบครัวดีๆที่มีความสุขพังลงต่อหน้าต่อตา หนูไม่มีทางลืมเขาแน่นอนค่ะ
แม่คิดอะไรไม่ออก ไม่รู้ว่าสถานการณ์ในแบบนี้จะพัฒนาขึ้นตอนไหน
แม่คะ แค่คืนนี้เท่านั้น พรุ่งนี้ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ
พรุ่งนี้จะมีการว่าคดี ทางศาลจะสั่งหย่าพรุ่งนี้ และหนูจะแยกจากครอบครัวนั้นตลอดกาล และอีกอย่างจะไม่มีการพูดถึงเรื่องนั้น และอีกอย่าง แม่ของซาชินก็จะยอมรับด้วย แม่คะ สถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นแน่นอน
ชาราวนี นี่ กินอาหารหน่อยนะ แม่สั่งมาให้นะ แม่บอกว่าสถานการณ์แบบนี้อดอาหารไป มันจะไม่ดีต่อสุขภาพนะ อืมเอาไปกิน อืม ฉันไปล้างมือก่อนนะ อืม ชราวนีชราวนีเป็นอะไรไปอะแม่ แม่มานี่เร็วชราวนีเออแม่
เกิดอะไรขึ้น
พ่อ
เกิดอะไรขึ้น เออ เออเกิดอะไรขึ้นจารวณีเป็นอะไรไป ไม่ต้องห่วงนะ เรื่องแบบนี้มันเป็นปกติลุกขึ้นมาหน่อยนะ มาเร็ว เร็วเข้า
มานับ พ่อคิดว่าเราต้องพาเธอไปหาหมอแล้วแหละแต่ว่า เราจะประมาทไม่ได้นะ
มีความซับซ้อนเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเรารักษาตั้งแต่เนิ่นๆ มันก็จะเป็นปกติได้ไม่ยาก คนท้องจำนวนมากก็เป็นแบบนี้ ในช่วง สามถึงสี่ เดือนจะมีการแท้งได้ ถ้าไม่ระวังนะคะ แล้วก็ต้องให้คนไข้พักผ่อนให้มากที่สุด ฉันจะสั่งยาให้ อีกสิบห้าวันค่อยมาตรวจร่างกายใหม่ คุณมานาฟคะ คุณต้องดูแลภรรยาให้ดีๆนะคะ
อันนี้ใจเย็นๆนะ
วนิตา นี่ยา
อ๋อพี่หนูลืมกระเป๋าไว้ข้างในเดี๋ยวไปเอามานะ ขอโทษด้วยนะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าฉัน เธอกับอาชนาถึงกับจะต้องขาดกันเลย
มันเป็นเรื่องที่นานมาแล้วชรวนี
ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ ฉันน่ะ อายุน้อยกว่าเธอก็จริง ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ แต่ฉันเคยมีความรัก และฉันรู้ว่า รักแท้คืออะไร และฉันเห็นนะ ความรักนั้นในดวงตาของอาชนานะ
เธอคิดผิดแล้วล่ะ ไม่ว่าเราสองคนจะมีความรู้สึกอะไรกัน มันก็จบลงไปนานแล้ว
ถ้าเป็นแบบนั้น อาชนาจะมาเยี่ยมซาชินที่โรงพยาบาลทำไม ทำไมเธอถึงไปที่งานปล่อยเถ้ากระดูกด้วย มานับ เมื่อไหร่ที่ฉันเห็นอาชนากับเธอด้วยกัน ฉันรู้สึกว่าเธอ เธอกับอาชนานะ อยากจะ กลับมาคืนดีกันอยู่เสมอเลยนะ เรานะ ต้องการแค่โอกาสเล็กๆ และความสัมพันธ์จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ความสัมพันธ์นี้ไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ มันสายไปแล้ว เราผ่านจุดนั้นมาแล้ว ฉันยอมรับว่าอาชนา มาเยี่ยมสาชินที่โรงพยาบาล แล้วเธอก็ไปที่บ้านของเราด้วย เมื่อวานเธอก็ไปปล่อยเถ้ากระดูก แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม ฉันไม่รู้ว่าเธอ เธอคิดอะไรอยู่ แต่ว่า ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกว่า ตัวเองเป็นสาเหตุของการตายของซาชิน
มานะ ฉันรู้ว่าฉันเป็นสาเหตุที่เธอต้องยอมมาทำอะไรแบบนี้
มันผิดตรงไหนเล่า เธอยอมทำทุกอย่างเพื่อลูก ฉันทำแบบนี้ในฐานะพี่ของซาชิน เธอทำหน้าที่ในฐานะแม่ แล้วเรื่องของอาชนา ฉันขอยืนยันว่าจะไม่เอามาขวางทางระหว่างเรา เธอจะไม่มีปัญหา เพราะว่าอดีตของเราก็คืออดีต มันไม่เกี่ยวกันอีกแล้วนะ
ว่าไงวะชา
สถิตอยู่ไหนนะ ไหนว่าจะโทรหาฉันยังไงล่ะ
ใช่แต่ว่า เออ
หยุดเลิกแก้ตัวได้แล้วนะ บอกมาว่าคิดออกไหม มีอะไรบ้างที่เราจะทำได้เพื่อห้ามพี่อาชากับมานะไม่ให้ไปที่ศาล ได้อะไรบ้างไหม
เออยังเลยแต่ว่าฉันว่าน่าจะเป็นตอนเช้านะ
สถิตตอนเช้าก็ไม่ทันแล้วนะสิ ไม่เอาน่าเราไม่มีเวลาแล้วนะ เราจะต้องทำอะไรสักอย่างสิ
ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้ฉันยังคิดไม่ออก
นี่แล้วทำไมมารับปากกับฉัน บอกฉันว่าทำไมเธอถึงจะหาทาง ฉันโง่เองที่เชื่อเธอนะ พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เช้าพรุ่งนี้ก็จะถึงวันที่ไปศาลแล้ว เราหยุดพี่ไม่ได้แล้วด้วยนะ เราไม่มีทางห้ามการหย่าได้แล้ว
แต่ว่า
อาชู แม่จะไปกับแก
แม่ ทำไมต้องรีบไปด้วยล่ะ หนูไปกับพี่เองนะ
ไม่แม่ หนูไปคนเดียวค่ะ ครั้งที่แล้วหนูก็ไปคนเดียวนะคะ แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ ครั้งนี้คือครั้งสำคัญ ไม่บอกแม่แม่ก็รู้ว่าแกเสียใจ แม่กับวาชาต้องไปกับแก ไม่แม่ แม่จะต้องไม่ไป หนูจะพาวาชาไปเอง วาชา ไปกับพี่นะ จะถึงเวลาแล้ว
พ่อผมไปละ มานับ มานั่งก่อน นั่งดิ นั่งก่อนสิ ครับพ่อ มานับคิดดีๆนะ ลองคิดดีๆก่อน พ่อผมคิดแล้ว ผมจะทำตามทุกอย่างที่ตัดสินใจมันจะดีสำหรับทุกฝ่าย แต่แก แกคิดถึงตัวเองบ้างไหมเนี่ย แกยอมรับคำสั่งทุกคนมาตลอดเวลาเลยแต่ว่าครั้งนี้แก แกคิดผิดคิดผิดอย่างมาก คิดผิดจริงๆเนี่ย มันก็อาจจะใช่ อาจจะใช่ที่ผมคิดผิดนะ แต่ผมไม่ทางเลือกล่ะ นี่คือโชคชะตาของผม ผมต้องทำแบบนี้ นี่ลูกมันต่างกันมากเลยนะ การทำตามหน้าที่กับทำในสิ่งที่ต้องการเนี่ยพ่อพูดถูกนะ ส่วนมากเราก็ทำสิ่งที่ตามใจไม่ได้ แล้วเราต้องทำในสิ่งที่เราถูกบังคับให้ทำ มานับ ฟังนะมันยังไม่สายไปหรอกนะคิดใหม่คิดอีกที
พอแล้ว พอได้แล้ว บอกมาว่าแกเป็นครอบครัวเราหรือว่าศัตรูกันแน่ แกต้องการอะไรมานาฟจะต้องทนอยู่กับนางเด็กบ้านนั่นตลอดชีวิตนะ
ไม่สาวิตาไม่ใช่แบบนั้นนะ
ไม่ใช่แล้วจะอะไร ช่างมันเถอะมันเป็นแบบนี้แหละความสุขของเราอยู่กับการไปศาล
สาวิตาเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราต้องการอะไรอ่ะเข้าใจไหม โอ้ ผมไปละนี่มานับ
มานาฟเออ มานาฟ
หืม ฮี
ตุ๊กตุ๊ก ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ไม่มีเวลาแล้วด้วย พระเจ้าสาธิตทำอะไรอยู่นะ โทรหาฉันก็ยังดี ฉันรอรับสายเขาเหมือนอย่างกับคนบ้าแล้วเนี่ย ไม่สนใจกันเลยนะ ถ้าเขาคิดไม่ออก อะไรอะไรก็คงจะแย่แน่
ฮัลโหล
อาชนานี่คุณจะไปไหน
ฉันก็จะ
คุณรีบมาที่ออฟฟิศนะ รีบมาเลย ผมมีเอกสารสำคัญให้เซ็น
แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้
ใช่แล้วอาชนา ตอนนี้แหละคือผมได้รับสายจากหัวหน้าใหญ่ ผู้จัดการใหญ่ของเราเขาจะอยู่ที่นั่นสองชั่วโมง เขาอยากจะเช็คเอกสารหน่อย และเอกสารพวกนั้นยังไม่ถูกส่งเลย ถ้าไม่รีบเราต้องแย่แน่
แต่ว่าสถิตวันนี้วันว่าความของฉันนะคะ ฉันต้องไปที่นั่นตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ
อาชนาแค่ห้านาทีเท่านั้น รีบมาแล้วก็รีบไปซะ ถ้างานไม่เสร็จเกิดปัญหาแน่นอน ทั้งเงินเดือนคุณแล้วก็อะไรอะไรจะได้รับผลกระทบไปหมดเลย
โอเค ไปเลยค่ะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
วชาสถิตบอกให้พี่รีบไปที่ออฟฟิศ มีเอกสารสำคัญให้เซ็นนะ และเขาบอกว่าให้พี่รีบไปตอนนี้เลย
เออ งั้นก็ไปสิ หมายถึงไปเลยนะ ถ้ามีงานสำคัญก็ต้องทำใช่ไหมล่ะ นี่หนูจะไปศาลเองนะ แล้วพี่ก็นั่งตุ๊กๆไปที่ออฟฟิศไง ไม่เห็นจะยากเลย
แต่ว่าชา
นี่พี่ ถ้าพี่ลีลานะ เดี๋ยวก็จะไม่ทันเวลาว่าความนะ สายแล้วจะทำยังไงล่ะ เออ เออ จอดรถก่อนนะคะ อยู่ตรงนี้นะ โอเคค่ะ โอเค โชคดีนะพี่ บายพี่ บาย เออ เออ สวัสดีค่ะลุง
อืมวาชานานมากเลย
เออ
อืมแล้วอาชนะล่ะ
เรามาด้วยกันนะคะ แต่ว่าระหว่างทางพี่ได้รับสายจากทางออฟฟิศน่ะ เธอรีบไปที่นั่นด้วยน่ะ งานด่วนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เออ
เออ ไม่ไม่ไม่ เธอบอกว่าเธอจะรีบมาก่อน สิบเอ็ดโมงนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ พี่มาแน่นอน อย่าห่วงเลยนะ
อืมอืมเอออาชนะจะรีบมาระหว่างนั้นเราเออกรอกเอกสารก่อนดีกว่านะครับ
แน่นอน
อืมไปกัน
พี่คะ เดี๋ยวก่อนนะ มันยังไม่สายเกินไป คิดดีๆนะ หนูรู้ว่าพี่รักพี่อาชนา
ฉันไม่ได้รักอาชนาแล้ว
แต่พี่มานะ
พอเถอะ ฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องนั้นอีกแล้ว